บางคนรู้สึกสมองคิดอะไรไม่ออก เหมือนมีหมอกคลุมหัวตลอดเวลา นั่นคืออาการ Brain Fog และตัวการอาจไม่ใช่แค่นอนน้อยครับ
เคยไหมครับ รู้สึกเหมือนมีหมอกมาบังอยู่ในหัว มันไม่ใช่ง่วง แต่มันคิดอะไรไม่ออก มันเบลอ ต้องอ่านอีเมลซ้ำสามรอบถึงจะเข้าใจ นึกคำง่ายๆ ก็ยังนึกไม่ออก อาการแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่า brain fog หรือภาวะสมองตื้อ เรามักจะโทษว่าพักผ่อนน้อย ซึ่งก็ใช่ครับ แต่ในยุคนี้มีโจรอีก 3 ตัว ที่คอยขโมยความชัดเจนไปจากสมองเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ป่วยนะครับ โจรตัวที่ 1 การทำงานหลายอย่างพร้อมกัน multitasking เราภูมิใจที่เราเก่ง คุยโทรศัพท์ พิมพ์งานตอบแชทได้พร้อมกัน ความจริงคือ สมองมนุษย์ทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ครับ มันแค่กำลังสลับงานไปมาเร็วมากๆ เหมือนเราเหยียบคันเร่งสลับกับเบรกทีๆ มันเปลืองพลังงานสมองมหาศาล ผลก็คือ จบวัน สมองน็อกครับ โจรตัวที่ 2 ข้อมูลท่วมหัว Information Overload ไถฟีด ดูข่าว เช็คอีเมล รับแจ้งเตือนตลอดเวลา สมองเราไม่เคยได้พักเพื่อจัดระเบียบข้อมูลเลยครับ มันมีแต่ข้อมูลเข้าตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนห้องสมุดที่คนเอาแต่โยนหนังสือเข้ามา แต่ไม่มีคนจัด สุดท้ายมันก็รกจนหาอะไรไม่เจอครับ โจรตัวที่ 3 เชื้อเพลิงไม่ดี Dehydration and Sugar Crash สมองเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักครับ แค่ร่างกายขาดน้ำนิดเดียว สมองก็เริ่มทำงานติดขัดแล้วครับ และการที่เรากินน้ำตาลหรือแป้งเยอะๆ ตอนเที่ยง พอน้ำตาลในเลือดตกฮวบตอนบ่าย นั่นแหละครับ หมอกลงในหัวทันที ข่าวดีคือ เราไล่หมอกนี้ได้ง่ายๆ ครับ สู้ multitasking ด้วยการทำทีละอย่างครับ ลองตั้งเวลา 25 นาที ปิดแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วจมไปกับงานนั้นแค่อย่างเดียว สมองคุณจะขอบคุณมากครับ สู้ information overload ด้วยเวลาปลอดจอครับ เช่น กินข้าวคือห้ามเล่นมือถือ หรือ 1 ชั่วโมงก่อนนอนไม่จับมือถือ ให้สมองได้ย่อยข้อมูลบ้าง สู้เชื้อเพลิงไม่ดี ง่ายสุด ก่อนจะคว้ากาแฟแก้วที่ 3 ลองดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วให้หมดก่อนครับ บางทีสมองคุณแค่คอแห้งครับ ความชัดเจนไม่ได้หายไปไหนครับ มันแค่โดนหมอกบัง แค่เราหยุดสิ่งที่รบกวน เติมสิ่งที่ถูกต้อง หมอกนั้นก็จะจางลงเองครับ